สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายขั้นตอนการทำงานของออยนะคะ หากคุณจ้างออยทำเอกสารเปิดร้านนวดแล้ว ออยจะทำอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คืออยากทราบรายละเอียดร้าน location ร้าน และเราทำการนัดวันนะคะ เพื่อจะไปดูร้านค่ะ ว่าขาดเหลืออะไรบ้างไหม เป็นไปตามกฎระเบียบของสาธารณสุขหรือเปล่านะคะ หากได้วันแล้ว เราก็จะไปดูร้านตามวันที่นัดหมายค่ะ โดยวันแรกที่เราเจอกัน คุณลูกค้าจะต้องจ่ายครึ่งหนึ่งของที่เราตกลงกันไว้นะคะ หลังจากที่เราเช็คร้านแล้วว่าขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหน เราก็จะแจ้งให้ท่านแก้ไขนะคะ และก็จะชี้แจงค่ะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หลังจากนั้นหากเจ้าของร้านแก้ไขทุกอย่างแล้ว และเตรียมเอกสารพร้อมทุกอย่างตามที่แจ้งไป ก็จะทำการนัดกันวันที่2ค่ะ รับเอกสารต่างๆค่ะ และก็ออยก็จะเอาป้ายต่างๆนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องติดนะคะ ป้ายพวกนี้นะคะ ออยจะทำให้นะคะ ให้ทุกร้านเลยค่ะ ไม่มีการบวกเพิ่มนะคะ หากร้านไหนที่ป้ายไม่ครบ ออยก็จะเอาไปติดให้ค่ะ แล้วก็ไม่เอาคืนค่ะ ติดถาวรจ้า แล้วหลังจากนั้นออยก็จะถ่ายรูปทุกๆจุดค่ะ ตามที่เราจะต้องปริ้นรูปแล้วเอาไปติดที่เอกสารนะคะ หลังจากที่รวบรวมเอกสารครบแล้ว ถ่ายรูปครบแล้ว ออยก็จะยื่นสาธารณสุขในวันถัดไปค่ะ ถ้าไม่ติดวันหยุดราชการนะคะ หลังจากยื่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบนี้มาค่ะ พอได้รับใบแล้ว ออยก็จะเอาไปให้ที่ร้านค่ะ แล้วก็เราก็จะจ่ายส่วนที่เหลือกันนะคะ การทำงานของออยยังไม่จบนะคะ แล้วก็จะนัดวันกับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อตรวจร้านค่ะ หลังจากตรวจร้านเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบนี้มาค่ะ ใบนี้นะคะก็จะเป็นใบตรวจร้านค่ะ ว่าร้านอ่ะยังต้องปรับปรุงหรือว่าเป็นไปตามกฎระเบียบของสาธารณสุขนะคะ หากร้านไหนที่จะต้องแก้ไข ออยก็จะแจ้งกลับไปทางร้านค่ะ ว่าจะต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง แล้วก็ถ่ายรูปเอามาส่งที่สาธารณสุขอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ออยก็จะติดตามให้ค่ะ ว่าใบจริงออกตอนไหน แล้วก็จะแจ้งกับทางร้านนะคะ ให้มารับใบจริงพร้อมกับชำระเงินค่าธรรมเนียมค่ะ นี่คือการจบการทำงานของออยนะคะ หากใบจริงออกแล้ว ทางร้านไม่สะดวกมารับเอง ออยก็จะมีบริการนะคะ โดยมีค่าใช้จ่าย 500 บาทค่ะ ไม่รวมกับค่าธรรมเนียมนะคะ ออยเป็นแค่คนรับจ้างทำเอกสารนะคะ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของสาธารณสุขนะคะ ไม่สามารถซิกแซกได้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎระเบียบของสาธารณสุขนะคะ หากร้านไหนนะคะ สนใจจ้างออย แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ